อานิสงส์การกรวดน้ำ อานิสงส์หมายถึงผลแห่งกุศลกรรม หรือผลแห่งการทำความดี ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี มีครอบครัวพราหมณ์เศรษฐีครอบครัวหนึ่งที่ร่ำรวยมหาศาล มีทรัพย์สมบัติถึง 80 โกฏ ซึ่งเศรษฐีผู้นี้มีลูกชายเพียงคนเดียวที่หวังให้สืบทอดวงตระกูลและหวังฝากผีฝากไข้ ลูกชายเศรษฐีจึงเป็นทั้งที่รัก เป็นทั้งความหวังของครอบครัว แต่พอชายหนุ่มมีอายุได้ 17 ปี ก็ได้ล้มป่วยและเสียชีวิตลงอย่างปัจจุบันทันด่วน เศรษฐีเสียใจมากแทบไม่เป็นอันกินอันนอน และด้วยความรักในตัวลูกชายเป็นอย่างยิ่ง เมื่อได้เผาศพลูกชายในป่าช้าแล้ว เศรษฐีจึงสั่งให้ปลูกศาลาขึ้นมาหลังหนึ่ง มีที่นั่งพัก ปูลาดเสื่ออย่างดี สั่งให้คนรับใช้คอยเข้าไปดูแลทำความสะอาด และเตรียมข้าวปลาอาหาร ขนม เครื่องดื่มอย่างดี ไปจัดวางไว้ที่ศาลาทุกวันทุกวัน วางไว้เพื่อเป็นเครื่องเซ่นให้แก่ลูกชายของเศรษฐี อยู่มาวันหนึ่งเกิดฝนตกหนักมาก น้ำท่วมทางที่จะเข้าไปยังศาลานั้น คนรับใช้ของเศรษฐีจึงไม่สามารถจะเอาข้าวปลาอาหารไปวางไว้ที่ศาลาได้เหมือนทุกวัน จึงขนของกินเหล่านั้นกลับบ้าน ระหว่างทางพบพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังเดินมุ่งหน้าเข้าพระนครเพื่อบิณฑบาต คนรับใช้ของเศรษฐีจึงนิมนต์พระภิกษุรูปนั้น แล้วเอาของกินทั้งหมดใส่บาตรแก่พระภิกษุ พระภิกษุได้แนะนำให้คนรับใช้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญ คนรับใช้จึงกรวดน้ำและอุทิศบุญทั้งหมดนั้นให้แก่ลูกชายเศรษฐีผู้เป็นนาย ฝ่ายลูกชายเศรษฐีที่ได้ตายไปแล้วนั้น ได้ไปเสวยผลกรรมเป็นเปรต เมื่อได้รับบุญที่คนรับใช้อุทิศมาให้ คืนนั้นเขาจึงไปเข้าฝันผู้เป็นพ่อ แล้วกล่าวบอกผู้เป็นพ่อในฝันว่า ข้าแต่คุณพ่อ กระผมได้ตายไปนานแล้ว ไม่เคยได้กินข้าวปลาอาหารเลยสักวันเดียว เพิ่งจะมาได้กินก็วันนี้แหละ เมื่อเศรษฐีตื่นจากฝันขึ้นมาก็รู้สึกแปลกใจมาก เพราะตนได้สั่งให้คนไปดูแลและจัดเตรียมอาหารให้ลูกชายผู้ล่วงลับไปแล้วทุกวัน พอเช้าวันรุ่งขึ้น เศรษฐีจึงเรียกคนรับใช้ที่มอบหมายให้ไปทำหน้าที่ดูแลศาลามาถามว่า นี่แน่พ่อคุณ ฉันใช้ให้เธอนำโภชนะอย่างดี ไปวางไว้ให้ลูกชายฉันที่ศาลาป่าช้าทุกวัน เธอได้ทำหรือเปล่า เมื่อคืนนี้ลูกชายฉันมาเข้าฝัน เขาบอกว่าเขาตายไปนานแล้ว เพิ่งจะได้กินอาหารก็เมื่อวานนี้วันเดียว เรื่องราวมันเป็นยังไงกัน คนรับใช้หนุ่มตอบว่า ข้าแต่นายท่าน ที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้ไปทำความสะอาดศาลาเป็นอย่างดี นำอาหาร ขนม เครื่องดื่มอันปราณีต ไปวางไว้ที่ศาลาไม่ได้ขาดแม้แต่วันเดียว แต่เมื่อวานนี้ ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังขนของไปที่ศาลานั้น ฝนตกหนัก น้ำท่วมทาง ไม่สามารถจะขนของไปถึงศาลาได้ ข้าพเจ้าจึงเอาของทั้งหมดกลับ แล้วระหว่างทางนั้น ก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินบิณฑบาตพอดี ข้าพเจ้าจึงเอาอาหาร ขนม และเครื่องดื่มเหล่านั้นถวายพระภิกษุ แล้วก็ได้กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลให้กับลูกชายของท่าน เอ๊ะ หรือจะเป็นเพราะว่าการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล จึงทำให้ลูกชายของท่านได้กินอาหารนะขอรับ เศรษฐีเมื่อได้ฟังดังนั้นก็สงสัยเหมือนกัน ว่าแล้วจึงนำดอกไม้ ธูปเทียน ของหอม ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระวิหารเชตวัน เมื่อได้เข้าเฝ้าแล้ว ก็ทำการบูชาสักการะพระองค์ แล้วจึงนั่งในส่วนที่เหมาะสมแก่ตน หลังจากที่พระศาสดาทรงมีพระปฏิสันถานกับเศรษฐีอย่างคุ้นเคยแล้ว เศรษฐีก็ได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงสดับ แล้วถามในส่วนที่ตนสงสัยว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มนุษย์ผู้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว เมื่อไปอยู่ยังปรโลก ญาติพี่น้องทำบุญไปให้ ผู้ที่อยู่ปรโลกจะได้รับอานิสงส์หรือไม่ เพราะตอนที่ลูกชายของข้าพระองค์ตายไป ข้าพระองค์ให้เขาสร้างศาลาไว้ในป่าช้าที่เผาลูกชาย ให้คนไปดูแลปัดกวาด และนำข้าวปลาอาหารไปวางไว้ทุกวัน แต่เขามาเข้าฝันข้าพระองค์ว่าเขาไม่ได้กินอะไรเลย พระศาสดาตรัสตอบว่า ดูก่อนเศรษฐี การที่จะให้เป็นอานิสงส์แก่ผู้ตายนั้น ควรถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์หรือสามเณร แล้วกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญกุศลที่ตนได้กระทำแล้วนั้น ให้แก่ผู้ตาย จึงจะเป็นผลอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาล ให้แก่ผู้ที่อยู่ในปรโลกและผู้ตาย เมื่อพวกเขาทั้งหลายได้รับส่วนอุทิศอันให้แล้วนั้น ก็จะพ้นทุกข์ทั้งมวลได้อย่างแน่แท้ เศรษฐีได้ฟังดังนั้น ก็ได้กราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้า พร้อมพระภิกษุสงฆ์ไปที่เรือนของตนเพื่อรับภัตตาหารในเช้าวันถัดไป ซึ่งพระศาสดาก็รับนิมนต์ เช้าวันต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์ได้ไปที่เรือนของเศรษฐี เศรษฐีและญาติญาติก็ได้ถวายภัตตาหารพร้อมด้วยปัจจัยสี่ มีจีวร เนยข้น เนยใส น้ำผึ้ง น้ำอ้อยเป็นต้น แล้วก็ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญไปให้แก่ลูกชายของตน พระศาสดาได้ตรัสเทศนาว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปอย่าได้ให้คนไปดูแลปรนนิบัติศาลาในป่าช้านั้นอีก แต่เศรษฐีจงทำบุญ รักษาศีล ภาวนา อย่าได้ขาด บุตรของท่านก็จะได้พ้นทุกข์ เมื่อจบเทศนาธรรมสั้นๆนั้น ลูกชายของเศรษฐีก็ได้พ้นจากเปรตวิสัย ได้ไปบังเกิดณภพดาวดึงส์ทันที ส่วนเศรษฐีผู้เป็นพ่อก็ได้ดำรงตนอยู่ในศีลแปดตราบสิ้นอายุขัย เมื่อถึงแก่กาละแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดณภพดาวดึงส์เช่นเดียวกับลูกชาย จบอานิสงส์การกรวดน้ำ